สวัสดีครับ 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 วันนี้มีพระเครื่องมานำเสนอนะครับ พระเครื่องพร้อมบัตรรับประกันนะครับ พระเครื่องพร้อมบัตรรับประกันหลายรายการเลยนะครับ มีหลายรายการเลยนะครับ จะมานำเสนอนะครับ มีหลายรายการเลยนะครับโปรดติดตามดวงดีด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามดวงดีนะครับ มีหลายรายการนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นพระผงอายุยืนหลวงปู่ศรีนะครับ พระผงอายุยืนหลวงปู่ศรีปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับ พร้อมบัตรรับประกันนะครับ พระสวยเดิมนะครับ พระผงหลวงปู่ศรีนะครับ อายุยืนปีหนึ่งเจ็ดนะครับ พร้อมบัตรรับประกันนะครับ แบ่งบูชานะครับ องค์ละ สามพัน บาทนะครับ องค์นี้ สามพัน บาท พร้อมบัตรรับประกันนะครับ พระสวยเลยนะครับ พร้อมบัตรรับประกันพระสวยนะครับ พร้อมบัตรรับประกันพระแท้นะครับ
มองอยู่ตรงซอก
สามพัน บาทครับ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทครับ รายการแรกนะครับ สามพัน บาทนะครับ
มองเข้าไปดูแล้วเหมือนกันเลยถ้าแม่ไม่
สามพัน บาทนะครับ
อย่างนี้แหละเอาเศษอาหารไปโยน
เก็บไว้ก่อน สนใจก็ ศูนย์แปดสอง นะครับ ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ
สกปรกด้วย
ร้านดวงดียินดีรับใช้นะครับ ร้านดวงดียินดีรับใช้นะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระบัตรล้วนๆนะครับวันนี้ รายการต่อไปนะครับ
มันจะไปงามได้ยังไงเปลือก
เป็นขุนแผนนะครับ
เนี้ยมันจะไปงามได้ยังไง มันวางยอง
ขุนแผน
ไปเทสกปรก
ขุนแผนห้าเหลี่ยมวัดรัตนชัยจีนปีหนึ่งแปดนะครับ เนื้อดินนะครับ อยุธยานะครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ วัดรัตนชัยจีนปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ
พอมันแลกแย้มเหมือนสาวกำลัง
ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับ ขุนแผนนะครับ
แก่อย่างกับเราเนี่ยมันจะไปงามตรงไหนมันก็มีอายุ
สองพัน บาทนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับ ขุนแผนวัดรัตนชัยจีนนะครับ
เหมือนรุ่น
ปีหนึ่งแปดนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับ พร้อมบัตรรับประกันนะครับ
พอมันแก่
สองพัน บาทนะครับ บัตรรับประกันทั้งหมดนี่สามารถตรวจสอบได้ตามเว็บไซต์นะครับ อย่างบัตรสีนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของสถาบันการันตีพระนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น
เอาเศษอาหารไปเทนองกันเอาเรื่อง
อย่างสีน้ำเงินนี่ก็จะเป็นเว็บไซต์ของนิตยสารท่าพระจันทร์นะครับ สามารถตรวจสอบได้ครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ บัตรแท้พระแท้นะครับ บัตรแท้พระแท้นะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สองผ่านไปนะครับ วันนี้มีนำเสนอเยอะหลายรายการครับ รายการที่สองผ่านไปนะครับ อันนี้คือบัตรของพี่โทนบางแคนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดปราสาทนะครับ ปีศูนย์หกนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ สมเด็จวัดปราสาทนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ วัดปราสาทวรวิหารครับ วัดวัดวัดปราสาทบุญยวาส วัดปราสาทบุญยวาสโทษทีครับ วัดปราสาทบุญยวาสนะครับวันนี้ ผมแบ่งอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับ สมเด็จปีศูนย์หกวัดปราสาทนะครับ สามพัน บาทนะครับ องค์นี้ สามพัน บาทนะครับ
ต้นไม้เวลามันโต
สามพัน บาทนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ พระนาคปกนะครับ รายการต่อไปเป็นพระนาคปกนะครับ นี่ครับรายการต่อไปเป็นพระนาคปกนะครับพระนาคปกนะครับพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรุ่นเสาห้าบูชาครูนะครับ
เอาเปลือกกล้วยไปยอ
พิมพ์ตาขีดหลังยันตื้นนะครับเนื้อทองแดงปีสี่สามนะครับโค้ดหน้าสายฝนนะครับนี่ครับ
ไปอยู่บ้าน
พร้อมบัตรรับประกันจากการันตีพระเครื่องนะครับ ราคาเล่นหาหน้าตู้น่าจะมีห้าหกพันนะครับพระรุ่นนี้ประมาณห้าหกพันนะครับนี่ครับ
บ้านใครไปไปดูบ้านนี้เดี๋ยวจะหาว่าอีหญิง
พระสวยนะครับ พระสวยแดงๆเลยนะครับ ผมแบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับปกหลวงปู่หมุนนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ
เข้าบ่อย
พระแท้สบายใจได้ครับพร้อมบัตรรับประกันครับเอา ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ
ๆบ่อยๆเทเข้าบ่อยๆก็สกปรก
ห้าพัน บาทนะครับรายการต่อไปเลยนะครับ ก็สนใจก็ยังยังเป็นเบอร์เดิมอยู่นะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับร้านดวงดียินดีรับใช้ยินดีแบ่งปันนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ รายการต่อไปก็เป็นล็อกล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตยี่กงกงนะครับศาลเจ้าพระพาชัยรุ่นมั่งมีสีสุขกรุงเทพนะครับ
เขาเริ่มแก่แล้วไง
ล็อกเก็ตสภาพสวยเดิมเลยนะครับ นี่ครับล็อกเก็ตสวยเดิมนะครับ พร้อมบัตรรับประกันนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับล็อกเก็ตนี่เอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ เว็บไซต์ก็เป็นเว็บไซต์นิตยสารท่าจันทร์นะครับบัตรรับรองสามารถตรวจสอบได้ครับเช็คได้ครับ
เปลือกกล้วยไม่ต้องเอาไปใส่ตรงไหนนะเอาเรื่อง
สองพัน บาทนะครับเอา สองพัน บาท รายการต่อไปนะครับรายการต่อไป
มากินข้าวแม่
รายการต่อไปก็เป็น อะไรดี รายการต่อไปก็เป็น เป็นสมเด็จคะแนนนะครับหลังยันฉัตรอุหนึ่งเก้าครับวัดววรนะครับ สมเด็จคะแนนหลังยันฉัตรอุหนึ่งเก้าวัดววรเนื้อผงนะครับนี่ครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
ข้าวมามีปลาเนี่ยมีปลามีปลาให้ ก็นอนดึกเลย
รายการต่อไปเลยนะครับ
น่าเหยียบเลยเป็นเจปากดีเลย
รายการต่อไปก็เป็น เป็นมีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
บอกข้างนะ
มีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะครับ ครับ
แม่เก็บเก็บกะว่าจะมากวาดอยู่ทีเดียวเลย
มีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะครับ
แม่อย่าลืม
ปีสามห้าครับ
เขาพูดแล้วอ่ะ
ปีสามห้านะครับมีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงปีสามห้านะครับ เอา หกพัน บาทนะครับเอา หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทนะครับมีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะครับเอา หกพัน บาทนะครับ
บ้านเนี้ย ถามเบลสิเขาชี้ให้ลูกเขาดูแล้วนี่
เอา หกพัน บาทนะครับมีสภาพสวยสมบูรณ์เลยครับ หกพัน บาทนะครับ
ไปเทไว้ในอ่าง ไอ้ในกระถางต้นไม้แม่นี่เก็บเปลือก
หกพัน บาทนะครับ
ทำแบบบ้านนั้น แม่จะเอาเรื่องอยู่
รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมรุ่นเพดานโบสถ์นะครับหลวงพ่อเดิมรุ่นเพดานโบสถ์นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนิยมนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหลวงพ่อเดิมรุ่นเพดานโบสถ์นะครับ เอา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสวยเดิมนะครับพร้อมบัตรรับประกันนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ
เมื่อวานในหนองเหลืองเนาะ
หกพันห้าร้อย บาทนะครับสวยเดิมเลยครับ พร้อมบัตรรับประกันพระแท้หนึ่งใบครับ
กูเปลี่ยนแล้ว ไปตั้งที่เปลี่ยน
รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปก็เป็นพระกิ่งดีดน้ำมนต์นะครับพิมพ์ใหญ่ปีหนึ่งสามนะครับ วัดวังกระโจนนครนายกเจ้าคุณสนปลุกเสกนะครับ เจ้าคุณสนปลุกเสกนะครับ ครับ พระสวยเดิมเลยนะ พระสวยเดิมเลยนะ เจ้าคุณสนปลุกเสกนะครับ
กระจกมันแตกเพดานเลยนะ
ครับ พร้อมบัตรรับประกันของพี่โทนบางแคนะครับอันนี้เป็นบัตรรับประกันของพี่โทนบางแคนะครับ ครับ อืมดีๆพระเครื่องโทษทีนะครับอันนี้เป็นดีๆพระเครื่องนะครับ สำนักงานดีๆพระ ดอทคอม
ต้องถ่ายวิดีโอแล้วคนวิ่งป่า
บัตรรับรองพระองค์นี้ว่าแท้ตามหลักสากลนะครับนี่ครับ เอา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้เอา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ
อาจารย์
เป็นสิงงาแกะนะครับ สิงงาแกะหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับสิงงาแกะหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับ ผมบัตรประกันบัตรรับประกันนะครับปีสองห้าสองหกนะครับสิงงาแกะนะครับ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับตัวประมาณกับนิ้วโป้งนะครับสิงตัวนี้ประมาณกับนิ้วโป้งนะครับ เอา เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับเอา เจ็ดพัน บาทนะครับ พร้อมบัตรรับประกันนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ เป็นสิงห์หลวงพ่อหอมนะครับสิงห์สาริกา หลวงพ่อหอมนะครับระยองนะครับ สิงห์สาริกาหลวงพ่อหอมจังหวัดระยองนะครับ นี่ครับ สิงห์สาริกาหลวงพ่อหอมนะครับจังหวัดระยองครับ เอา สองพัน บาทนะครับพร้อมบัตรรับประกันนะครับเอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ รายการต่อไปเลยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับเยอะ เป็น สรีระหลวงปู่ศรีวัดเขาท่ามูลนาคนะครับสรีระหลวงปู่ศรีวัดเขาท่ามูลนาคนะครับ สรีระคือร่างกายของหลวงปู่ศรีพระอรหันต์นะครับเขา วัดเขาท่ามูลนาคนะครับ สรีระเอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมบัตรรับประกันนะครับสรีระนะครับ สามพันห้าร้อย บาท รายการต่อไปนะครับ ชีวกครับชีวก เป็นชีวกนะครับ ชีวก ชีวกหลวงพ่อกวยนะครับแต่ในบัตรออกไม่ทราบที่นะครับเป็นชีวกหลวงพ่อกวยนะครับ ชีวกหลวงพ่อกวยนะครับแต่ในบัตรออกผิดมาว่าไม่ทราบที่ครับชีวกหลวงพ่อกวยครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชีวกหลวงพ่อกวยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ พร้อมบัตรรับประกันนะครับ เห็นครับไปต่อเลยนะครับ ไปต่อเลยนะครับเป็น พระสมเด็จสันติสุขนะครับ พระสมเด็จสันติสุขหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ พระสมเด็จสันติสุขหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ครับ พระสมเด็จสันติสุขนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ พร้อมบัตรรับประกันนะครับ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับปีสองห้าหนึ่งห้านะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับสมเด็จสันติสุขนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับโอเคนะครับรายการต่อไป มาไว้เลยนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสนใจนะครับ สนใจ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับบัตรพร้อมบัตรรับประกันพระแท้นะครับ พระและบัตรพร้อมบัตรรับประกันพระแท้นะครับดวงดียินดีรับใช้นะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันแบ่งปันกันนะครับ